โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันครับกับ Enya Rideon นะครับรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของดอนโมโมทาโร่สีแดงประจำเซนไตขบวนการที่ สี่สิบหก avataro sentai don brothers นั่นเองนะครับผมโดยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับต้องบอกนะครับว่าออกมาก่อนที่ของเล่น Don Brothers ออก เนื่องจากว่ารถมอเตอร์ไซค์ Enya Rideon คนนี้ครับได้ปรากฏตัวในเซนไคเจอร์เรียบร้อยแล้วพร้อมกับดอนโมโมทาโร่นั่นเองนะครับรวมถึงมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับก็มีลูกเล่นในการประกอบร่างกับเซนไคจูรักให้กลายเป็น don zenkaioh ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วครับ Enya Rideon จะเป็นยังไงเรามาเริ่มทำการรีวิวเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสำหรับกล่องครับผมอ่านี่ครับจะเห็นว่าเป็นดอนโมโมทาโร่นะครับแล้วก็ Enya Rideon นั่นเองครับโดยกล่องครับจะให้เป็นเซนไตเกียร์เบอร์ สี่สิบหกดอนบราเดอร์เกียร์มาด้วยเช่นกันนะครับส่วนตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของดอนบราเดอร์นั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้เนอะแล้วก็เห็นนะครับว่าถ้าเกิดเป็นในของเล่นครับเราสามารถนำ figure ของดอนโมโมทาโร่คนนี้ครับมาขี่ได้ด้วยเช่นกันถ้าเกิดไปซื้อมาเล่นกันนะครับผมซึ่งตอนขี่เห็นว่าก็เหมือนกับสามารถขี่เป็น DX ที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ได้เลยตามปกตินั่นเองนะครับอ่ะส่วนลูกเล่นนะครับในลูกเล่นครับหลักๆเลยคือการประกอบร่างกับเซนไคจูรักนะครับโดยการประกอบร่างดอนเซนไคกันไตนะครับให้กลายเป็น don zenkaioh ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันต่อดีกว่าเลยนะครับ ของข้างในในกล่องครับให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับคือรถมอเตอร์ไซค์ Enya Rideon นั่นเองครับผมซึ่งนะครับว่าตัวรถครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยทีเดียวครับแต่ว่า detail ของคันนี้ครับผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับสวยงามไงคือมันไม่ใช่ว่าปกติหุ่นเซนไตครับฝั่งหนึ่งจะมีรูแบบเสียบเป็นเหมือนกับตัวอ่าใช้คำว่าอะไรดีเป็นรูที่เหมือนกับใช้ไขน็อตรัวๆอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปกติใช่ไหมครับแต่ว่าคันนี้ครับถือว่ารูที่ใช้ไขน็อตครับค่อนข้างน้อยมากเลยทีเดียวเนอะแล้วเห็นนะครับว่าทั้งสองฝั่งครับถือว่าสวยงามเหมือนกันแบบพร้อมเพรียงนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคมากเลยทีเดียวนะครับผมโดย Enya Rideon ครับก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ base มาจากตัวองค์อินซีในรูปแบบนี้นะแล้วก็ส่วนหัวครับเป็นเซนไตเกียร์ของดอนบราเดอร์นั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้ครับโดยตัวรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับก็สามารถวิ่งได้ตามปกติเลยนะครับอ่า ไถไปหน้าไถไปหลังได้เต็มที่นะครับ โดยล้อหน้าครับตอนปั่นไปเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเซนไตเกียร์ก็ปั่นไปด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ล้อหน้าจะมี detail ที่เป็นเหมือนกับตัว clear part ตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนล้อหลังตอนปั่นนะครับ ก็จะเหมือนกับกำลังเอาเครื่องยนต์ตรงนี้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นเองนะครับ เป็นส่วนตัว figure ครับก็จะขี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มี figure ของดอนไอตัวอาดอนโมทาโดเนี่ยเราก็สามารถนำ figure ตัวอื่นที่เป็นเช่น figure ไรเดอร์มาขี่ได้เช่นกันนะครับ เป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเค แล้วก็ถัดไปครับตัวเซนไตเกียร์ตรงนี้สามารถดึงออกมาได้นะ แล้วก็สามารถนำไปเล่นกับเกียร์ดริงเกอร์ที่เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของเหล่าเซนไคเจอร์ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเพราะงั้นก็จะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ โอเค เป็นในรูปแบบนี้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวถัดไปเนี่ยเรามาทำการประกอบร่างดีกว่านะครับผม ซึ่งการประกอบร่างในวันนี้ครับเราทำการประกอบร่างระหว่าง Enya Rideon แล้วก็ในส่วนของนี่เลยครับเซนไคจูรักในโหมดของจูรักชิดาโนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็ ดอนเซนไคกันไตเขียนวิธีการประกอบร่างเขาบอกว่าเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ มาเริ่มจากตัวดอนเซนไคตัวของ Enya Rideon ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกสุดครับทำการถอด part ข้างล่างตรงนี้ออกนะครับ เป็น part ดาบเนอะแล้วก็ถอดส่วนของตัว part โล่ตรงนี้ออกนะครับอ่าแล้วก็ถอดส่วนหัวนกตรงนี้ออกนะครับ ข้างล่างจะเป็นหน้าเห็นไหมแล้วก็ดึงในส่วนของแขนตรงนี้ออกนะครับปึ๊บแบบนี้โอเค จากนั้นถัดไปพับตรงนี้ลงนะครับอ่ะแล้วก็ดึงส่วนข้างหน้าขึ้นชึบตรงนี้จะเป็นแขนขึ้นมาทางข้างเลยเนอะอ่ะ รอไว้ก่อนนะครับจากนั้นตัวตรงนี้ครับเราหมุนไปทางนี้แล้วก็บิดเล็กน้อยนะครับเท่านี้ส่วนขาเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับแล้วก็เริ่มประกอบกันนำส่วนแขนครับใส่เข้าไปตรงนี้ ชึบโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำส่วน body ตรงนี้ครับประกอบเข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะเป็นในรูปแบบที่เห็นว่าฝั่งนี้เขาจะเป็นสัญลักษณ์นกอินทรีสีแดงเป็นแบบนี้เนอะเอ้ยไม่ใช่สัญลักษณ์นกอินทรีสีทองนะครับโอเคจากนั้นตัวของเซนไคจูรักทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมถอดดาบถอดโล่ออกนะครับซึ่งวันนี้ดาบกับโล่ของเราจะไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ประกอบร่างแปลงร่างตามปกติครับหมุนแขนมาแบบนี้พับหัวลงบิดไปฝั่งนี้นะครับผมพับ มือแบบนี้ประกบเข้าด้วยกันพับขาขึ้นดึงเท้าออกแล้วก็ถอดออกมานะครับ จากนั้นก็ประกบเข้าด้วยกันครับ จากนั้นครับเรานำส่วนหัวของดอนโมโมดอนเซนไคโอครับกางออกมาแบบนี้แล้วก็ดันพันมาข้างหน้าจากนั้นก็ทำการประกบเข้าไปนะครับผมชึบเป็นแบบนี้ครับจากนั้นก็ทำการติดอาวุธให้เรียบร้อยนะครับที่แขนเป็นดาบนะครับฝั่งนี้เป็นโล่นะครับก็จะเรียบร้อยครับกับ don zenkaioh นั่นเองครับผมหุ่นรบตัวสุดท้ายของเหล่าเซนไคเจอร์นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าร่างนี้ครับอย่างที่เห็นตรงนี้เลยกลายเป็นสีแดงทั้งตัวเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะต้องบอกว่าฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งที่ต้องบอกครับว่าค่อนข้างดูประหลาดตาเล็กน้อยเนื่องจากว่าหุ่นของเซนไคเจอร์ทุกตัวนะครับเป็นหุ่นรบที่สีครับจะเป็นการไม่ match กันทั้งสองฝั่งเนอะแต่ว่าตัวนี้ครับเป็นว่าสีแดงทั้งหมดเรียบร้อยทั้งตัวเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับต้องบอกนะครับว่าตัวนี้เป็นหุ่นที่ผมค่อนข้างชอบดีไซน์มากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าค่อนข้างเท่เลยนะแต่ว่าติดปัญหาอยู่ข้อหนึ่งครับคือดาบเล่มนี้ครับคือดอนเซนไคซอถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะดาบเล่มนี้เขาบอกว่าเป็นดาบที่ทำให้ตัวหุ่นเนี่ยดูแย่มากๆเขาเลยว่าถ้าเกิดดูกันแบบนี้ครับหุ่นเนี่ยถือว่าโอ้อลังการงานสร้างเท่สุดๆนะครับแต่ว่า ดาบเล่มนี้ครับเป็นดาบที่ค่อนข้างเล็กมากๆครับพอติดที่ตัวหุ่นปุ๊บก็ถือครับว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับแบบดูหน้าตาประหลาดสุดๆนะครับว่าแบบหุ่นที่แบบเท่ขนาดนี้ครับแต่ว่าทำไมดาบเนี่ยมันถึงอันกระปิดเดียวเท่านี้เองนะครับผมก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับแต่ว่าเราก็สามารถแก้ได้ครับการเช่นเราสามารถนำอาวุธของตัวเซนไคจูรักนะครับมาติดให้ได้ครับเช่นส่วนของโล่ติดเข้าแขนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนของดาบนะครับจูรักสอดเนี่ยก็สามารถใส่ตรงนี้เลยเช่นกันนะครับก็เห็นว่าตัวหุ่นครับก็จะมากับติดตั้งอาวุธสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับอ่ะส่วนเรื่องของจุดขยับครับแน่นอนตามหุ่นเส้นได้เลยครับขยับได้แค่ส่วนของแขนเท่านั้นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเคทีนี้มาพูดเรื่องของความสามารถหุ่นกันดีกว่านะครับตัวหุ่นตัวนี้เขาบอกว่าไม่ใช่หุ่นที่แข็งแกร่งอะไรมากนะครับให้ความเก่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ ให้คำว่าใช้พลังว่าพลังของเขาเนี่ยครับเป็นรองส่วนของอ่าผมนึกชื่อแป๊บหนึ่งนะเซนไคจูโอเท่านั้นนะครับคือเป็นหุ่นประมาณอันดับสามอันดับสี่ของในเรื่องนั่นเองนะครับผมแต่ว่าหุ่นตัวนี้ครับถือว่าเป็นหุ่นที่ความสามารถค่อนข้างหลากหลายนะครับอย่างแรกสุดครับอาวุธสองอย่างเลยคือดอนเซนไคชิลนะครับแล้วก็ดอนเซนไคช็อตสอดนะครับดอนเซนไคชิลครับสามารถยกขึ้นมากันได้นะครับโดยถ้าเกิดเราเล่นของเล่นครับจะเห็นว่ายกแขนขึ้นมาปุ๊บโล่จะติดเนอะเราสามารถพับตรงนี้ขึ้นแล้วก็ยกแขนขึ้นมาแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมเป็นการใช้โล่ป้องกันนะครับส่วนอีกอย่างนึงครับคือดอนเซนไคสอดนะครับคือดาบตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงตามในเรื่องครับถือว่าเป็นอาวุธที่ดาบเนี่ยค่อนข้างยาวมากเลยนะแต่พอเป็นของเล่นก็บอกว่าเหลือแค่นี้เองนั่นเองนะครับถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะเขียนที่ถัดไปครับอาวุธอีกอย่างหนึ่งนะครับมีชื่อว่า ดอนเลกบัสเตอร์นะครับคือขาตรงนี้นะครับเวลาใช้ครับทำการถอดอวตารไม่ใช่สิไม่ใช่อวตารเกียร์เส้นไตเกียร์นะครับมาติดที่ขาแบบนี้ครับแล้วก็หมุนนะครับ จะเป็นการยิงกระสุนออกไปจากขาเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองครับกับท่าดอนเลกบัสเตอร์นะครับผมเขียนที่ถัดไปท่าไม้ตายสุดยอดนะครับท่าไม้สุดยอดครับมีชื่อว่าดอนเซนไคครัชจะเป็นได้ทำการหมุนยกแขนขึ้นนะครับแล้วก็หมุนชาร์จพลังรัวๆนะครับแล้วนั้นทำการกระโดดนะครับแล้วก็ฟันดาบลงมาครับเป็นการปล่อยเซนไตเกียร์ขนาดยักษ์เข้าออกไปปั่นอีกฝ่ายให้ขาดเป็นสองท่อนนั่นเองนะครับผมเป็นสุดยอดท่าไม้ตายคือดอนเซนไคครัชนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้ครับเขียนที่นี่มาพูดถึงตามในเรื่องกันดีกว่านะครับต้องบอกนะครับว่า don zenkaioh ครับเป็นหุ่นที่ค่อนข้างแปลกตาเลยเนอะเนื่องจากว่าตัวหุ่นตัวนี้ครับเป็นหุ่นที่เป็น ซี จี ล้วนนะครับซึ่งตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คือบอกเลยครับว่าหลังจากนี้ครับ Don Brothers เนี่ยครับหุ่นทุกตัวใน Don Brothers ครับจะเป็น ซี จี ทั้งหมดนะครับโดยเริ่มตัวแรกก็คือ don zenkaioh นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างแปลกตาในเรื่องเซนไตเนื่องจากว่าปกติเซนไตเนี่ยครับหุ่นทุกตัวเลยเนะจะเป็นเหมือนกับใส่เป็นคนใส่สูท actor ทั้งหมดแต่พอเป็น Don Brothers เมื่อไหร่ครับหุ่นทุกตัวเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนกับ ภาพ ซี จี รวมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราต้องมาดูครับว่าแล้วภาพ ซี จี ออกมาเป็นยังไงหุ่นจะสวยไหมหุ่นจะเท่หรือเปล่านะครับ แต่ของต้องนะครับว่าในเรื่องครับผมไปนั่งดูมาเนี่ยก็คือ don zenkaioh ครับถือว่า ซี จี เนี่ยค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งในทั้งเรื่องของจุดขยับทั้งเรื่องของแอคชั่นต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรด ซี จี ของเหล่าเซนไตเนี่ยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ แต่ว่าของจริงเป็นยังไง เราก็ต้องมารอดูกันนั่นเองนะครับผมกับ don zenkaioh ใน Don Brothers นั่นเองนะครับ เป็นในรูปแบบนี้ครับ โอเค แล้วก็บริษัทวันนี้ครับก็จะมีคนเลยครับกับ don zenkaioh นะครับซึ่งจะบอกว่าเป็นการรวมร่างของรุ่นน้องจากอนาคตของเราเซนไคเจอร์นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอประจำวันนี้ก็มีเท่านี้เลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย